ศูนย์สามหก
เท่าไหร่นะพูดถึงนะไม่มากเท่าไหร่นะมันก็เป็น
นะครับ อันนี้อันนี้คือมาจากผนังนะแล้วแล้วก็โค้งขึ้น นะครับโค้งขึ้นมาอย่างนี้
ไอ้บิดอย่างนี้แล้วกลับมา
อันนี้คือบิดเลย
อืม
ตีตีเกลียวให้ด้วยนะครับ
คือ
อันนี้คือรางแล้วตัดลักษณะก็คืออาการจะเกิดก็คือหนึ่งรางแล้วตัดสองมีปัญหาต่อ
มันต้องทำท่อแบบมิซูทั้งเส้นเลยไม่เป็นสปริง
แผง พี ซี บี ด้วย
ตั้งแต่สมัยกันมิซูรุ่นเก่านะ
นะครับข้อหนึ่งแผงพี
รุ่นใหม่ไม่มีแล้ว
ซีบีต้องมีการบูตไฟจ่ายให้กับคอมเพรสเซอร์ค่อนข้างหนัก
หมุนหมุนหมุนทางไหนได้ทุกทาง
นะครับ
ที่มันมีวาล์วอยู่ตรงกลางอ่ะ
ลักษณะ เหมือนที่บอกครับเคสอย่างนี้สิ่งที่จะเจอตามมาคือ หลังแกะแก้ท่อเสร็จเสียงคอมเพรสเซอร์โทนเสียงก็จะเพี้ยนไป นะครับเพราะว่าฝั่ง high side หรือว่าฝั่งด้านอัดของคอมเพรสเซอร์ครับเขาทำงานหนัก pressure ในฝั่ง high ก็ค่อนข้างสูง เป็นเวลานานนะครับ นี่ครับ
โอ้โหนี่เกินนี่มันเกินไป
เราไม่เน้นขยายครับเราเน้นสวมนะ
สองชั้นเรียกสองชั้น เออ
เน้นสวม เสียงก็ ทุกตอนกลางคืน
นี่
นะฮะ
ไปเป็นไปได้
ไอเราก็หากันแทบตายนะฮะ
เปลี่ยนท่อเก่าอะแล้วตัดตัดท่อเก่า
นี่ครับ นี่
หรือไม่มึงก็ใช้เบนซ์
ทั้งต่อทั้งบี้นะครับอันนี้หลักๆคือแน่นอนครับนอกจากการทำงานของคอมที่ทำงานหนักแล้วเนาะ สองก็เรื่องของเสียงฉีดน้ำยาเนี่ยแหละครับคือบางทีลูกค้าคือแอร์เราติดในห้องนอนเนาะพื้นที่การใช้งานของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดเสียงดัง เสียงจี๊ดเบาๆเราก็บางทีก็เราก็รำคาญ นะ อันนี้คือหลักๆเป็นเรื่องของเสียงฉีดน้ำยาดังนะครับ แต่อันนี้แต่อันนี้ไม่น่าจะได้ยินเสียงผมหรอก อันนี้ก็คือท่อบี้เหมือนกันนะ แต่เสียงไม่น่าจะได้ยินค่อนข้างเบา หรือถ้าใครอยากฟังมาฟังกับผมอีกทีนึงก็ได้ครับเคสนี้ อันนี้ท่อบี้เหมือนกัน อันนี้คือ รีบไปหน่อย ผู้เชื่อมนะ อันนี้คือฝั่งที่มาจาก โรงงาน นะครับ อันนี้ติ๊กตรงนี้คือ confirm แล้วว่า ผู้เชื่อมเราไม่ได้มีปัญหา แต่อันนี้ติดเสร็จปุ๊บรั่วเลย ปิดเกลียว นะครับเกลียวรูดนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้
อัดเสียรูได้
อันนี้ก็คือติดได้วันเดียวเหมือนกันนะครับเคสลักษณะอย่างนี้ก็ก็ต้องก็ต้องแจ้งตามตรงว่า
แต่ไม่ตรง แต่อัดก็ไปเลย อัดก็ไปเลย
เข้าไปสองสาม
ผู้ติดตั้งต้องรับผิดชอบนะฮะเคสนี้อ่า
ไล่พวกเด็ก
คือเราจะคือถ้าเคสลักษณะอย่างเช่นถ้าแฟร์ลงแฟร์รั่วนี่เราแก้ไขให้เบื้องต้นได้ครับให้ใช้งานได้ปกติไม่ ไม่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 มีเก็บนะฮะถ้าเป็นงานใน อ๋ออ๋อนี่ลูกค้าเปลี่ยนเครื่องครับ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเครื่องเลย ใช่ครับคือลูกค้าไม่ต้องการประสงค์ที่จะซ่อมเพราะว่าก็ ก็ก็ต้องใจเขาใจเราเหมือนกันว่าเขาก็เพิ่งติดเสร็จวันเดียวใช่ไหมฮะอยู่ดีๆคุณจะถือชุดเชื่อมเดินเข้าไปในห้องเขาไปเป่าอันนี้ออกอย่างเงี้ย
carrier เข้าไปเปลี่ยนให้เลย
อันนี้อันนี้เราต้องประสานงานกับทางผู้ติดตั้งอีกทีหนึ่ง นะครับ
แล้วแล้วใครรับผิดชอบอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผู้ติดตั้ง
อ๋อผู้ติดตั้งเป็นคนออกตังค์
นะครับ ใช่คือต้องออกเครื่องใหม่เลยสำหรับเคสนี้
อย่าไปเก็บอย่าไปเก็บเขาเลย
ใช่
ค่าติดตั้งเอาไว้
คือของเราเนี่ยถ้าลักษณะอย่างนี้ถ้าไฟลงไฟรั่วเราแก้ไขเราใช้งานได้เราเราไม่มีการ chargeback กับทางผู้ติดตั้ง
สร้างสร้างค่าแรงน้อย
นะครับคือเคสไหนที่เรามองว่ามันเคสเร่งด่วนอะไรอย่างนี้
พี่นี่คิดอย่างเดียวเลย
อันไหนช่วยได้เราช่วยเหลือนะครับในเคสของเรา
เออพันสอง
ครับ
พันสองลบของเลยนะ
ตัดแฟร์ตัดให้สั้นลงอย่างนี้เหรอครับ
ตัดลงเลย
อืม
ตัดตัดตัดไอ้นั่นทิ้งไงครับตัดไปแล้วก็ใส่เป็นเคเบิลไปสองข้าง
อ๋อส่วนใหญ่เราต้องเราจะดูก่อนครับว่าลักษณะแปลงแบบไหน
แต่ผมเจอใหม่ๆนะของมิโซนะผมขี้เกียจเคลมผมตัดตัดตรงนั้น
ถ้าสมมติว่าคุณแปลงแล้วรั่ว
มันรั่วตรงนั้นแหละแต่ว่าผมขี้เกียจเคลมเสียเวลา
สี
ยกมาตัดแล้วก็
มันมันมันสี่ชั้นใช่ไหมคือถ้าคุณจะขันแฟร์
เสียเวลาไงเราเคลมกันก็จะเก็บตังค์ลูกค้าได้อู้เสียเวลา
ช่องว่างอย่างนี้ใช่ไหมครับแฟร์อยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ก็เลยไม่เคลม
คือลักษณะอย่างนี้ถ้าเคส
มาเสียแม่งเลย
by เคสเราไม่มีปัญหาครับ
ตัดปัญหา
แต่ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเขามีการแจ้งซ่อมเข้ามา
มันมีรั่วหลายยี่ห้อไม่ยี่ห้อเดียวหรอก
ผมก็ใช้ที่อะไรนิกเกิล
รั่วตรงที่เราเชื่อมนะฮะ อืม
ใช้แบบ
จานขาด
ถ้าไม่มีเชื่อมก็นิกเกิล
อืม
บูนิกเกิล
ใช่
คือถ้าถ้าเกิดว่ามันวันหนึ่งเราใช้ไปอะครับถ้ามันรั่วมันก็ยังเคลมในส่วนของแผ่นน้ำผึ้งได้ ใช่แต่ว่า
เดี๋ยวว่ามัน
เจอมิตซูที่สุขุมวิท
ครับ
สุขุมวิทด้วย
อ๋อคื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 อต้องมีหมายเหตุนิดนึงว่ามันลักษณะประมาณนี้
ตัดยากยาก ทำไปเลย
เพราะ เพราะปกติเราต้องโทรแจ้งเคลมอยู่แล้วหมายถึงว่าเราต้องกดหนึ่งเราต้องกดหนึ่งสี่ห้าสี่ใช่ไหมต่อสอง อ่าไม่ไม่ไม่ต้องก็ได้ ขอแค่ ส่วนใหญ่นะเคสลักษณะนี้ที่เราจะตามผู้ติดตั้งกลับมาคือ มันเป็น worst case ที่แบบว่า มันต้องเชื่อมแปลงกันจริงๆอะครับแต่ถ้ามัน
กดสองกดสอง
แต่ถ้าเราจะ service ลูกค้าเองหมายถึงว่าวันหนึ่งเราติดเสร็จมันรั่วใช่ไหมมันก็รั่ว U-bend อะไรปกติเนี่ยตามการใช้งานอย่างเนี้ยแต่มันอยู่ใน warranty เราอะ เราก็ถอดไปเคลมได้เพราะว่าจุดที่มันรั่วมันคือจุดที่อยู่ใน U-bend เนาะเกิดจากผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับอ่าไม่เกิดจากการใช้งานปีสองปีมันค่อยรั่วใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไปตรงที่เรา adapt ดัดแปลงให้อยู่ในฝ้าแล้วมันรั่ว อันนั้นน่ะเราถึงจะให้เรา เออพี่กลับมาแก้หน่อยนะพอดีมันทำไม่ได้จริงอ่านั้นเราก็ค่อยจะแจ้งผู้ติดตั้ง นะครับ นี่ครับแอร์หลุม นะครับเราเคยเจอแต่โครงการหมูหลุมนะครับวันนี้เราเจอแอร์หลุมแล้ว
แอร์หลุม
นะครับ ลักษณะนี้ก็เย็นอยู่ครับเย็นอยู่แป๊บนึง
ทำเปล่า ทำเปล่าแอร์หลุม
เย็นบางทีก็ใช้งานได้
โอ้ยยกให้มามันดีใจใหญ่เลย
บางทีถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องความเย็น
ช่างเอ็กช่างเอ็กยกขึ้นมาเขาเขาไม่ว่าอะไรอ่ะโอ้ยคนอื่นก็
ใช่แต่ถ้าเราบอกข้างจบไม่มีปัญหา
นะครับมันก็ยังพอใช้งานได้
ทำเยอะแยะ
นะครับ แต่เหมือนที่ผมบอกครับ
แอร์หลุด
ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นรุ่น ที โอ วี จี เอส ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อันนี้คือ ง่ายๆ ถ้าสมมุติว่าอุณหภูมินะครับ ที่มันเข้าหลังเครื่องนะอยู่สักประมาณ สิบสิบเอ็ด
ไปเจอล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เขาอาจจะเร่งได้ถึง เก้าจุดหนึ่ง แอมป์
จะเจอวันไปแก้ที่เบรกไปคอนเน็กดอนเมือง
แต่เมื่อไหร่ที่ return มันเริ่มสูงขึ้นสี่สิบสี่สิบห้า
ไปคอนเน็กดอนเมืองมันขับเอาไปวางเลยมันมีที่วางพอดี
เขาจะ keep แอมป์ลงมา
แล้วแม่งมันคิดว่าทำง่ายบอกว่าแม่งโคตรยากในการไขมันต้องงมหัวลงไปไขอ่ะ
ไม่ให้กินเกินนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องจะยัง run ได้ แต่ความเย็นมันก็ต้อง drop ลง
ต้องก้มหัวลงไปไขอ่ะผมไขมึง
ส่วนหนึ่งนะครับ
มึงคิดว่ามันง่ายเหรอที่แขวนอยู่ข้างนอกง่ายกว่าใส่ขาแขวนใช่ไหม
อันนี้บางทีลูกค้าก็อาจจะ เฮ้ยทำไมติดอย่างนี้ก็
ไอ้ตรง
เครื่องก่อนก็เย็นๆ
ก้มหัวเข้าไปอ่ะหมู่หมู่บ้านเดียวกันเลยเนี่ย
แต่ถามว่าเครื่องก่อนเป็นแอร์อะไร
มันตั้งอย่างนี้ เลย
fixed speed
เนี่ยแหละ พวกเขา
ไม่
ใช่ไหมครับ
ว่า
ไม่ให้หมู่บ้าน เดียวกัน
fixed speed เขาสนใจอย่างเดียวคือ room center ใช่ไหมครับเย็นเขาก็ตัด
ฝั่งหนึ่งอ่ะ ชิดฝั่งที่ไม่ขันเข้า
มันโครงสร้างบ้านเหมือนกันเนี่ยวางอย่างนี้เลยเนี่ย
แต่ในระหว่างที่เขาทำงานเนี่ยคอยร้อนระบายยังไงไม่รู้
แจเลื่อนยังเข้าไม่ได้เลย
เข้าได้แต่ขันยาก
สเปคสิบแอมป์เขาจะกินสิบสอง สิบสามสิบสี่
ขันยาก
สิบห้า เขาไม่สนใจ
แล้วแม่งก็โลดตรงนั้นด้วยเลือกเลือกไปแก้รั่วตรงนั้น
เขาไปตัดอีกทีหนึ่งตอน overload เท่านั้น
บอกโอ้โห
แต่สำหรับ Inverter เราจะต้อง protect ไว้ในส่วนของลม
ย้ายเถอะไม่ลูกค้าก็ไม่ยอมย้ายกู
return ก่อน
ปล่อยแม่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีถ้าเราเห็นลมมันตัวแอร์เขาไม่เร่งรอบนะฮะ ถ้าตัวแอร์เขาไม่เร่งรอบเนี่ย อันดับแรกเลยดูในเรื่องของ return ด้วย เป็นหลักนะครับ ลักษณะนี้ก็มีมาบ้างเป็นบางเคสนะครับ เพราะว่าลักษณะครับ
ถ้าเจอแบบเมื่อกี้เนี่ยถ้าใส่กิ้วลมเนี่ย
ครับ
ไปซ้ายซ้ายกับขึ้นบนเนี่ยอันไหนจะช่วยได้ดีกว่า
ขึ้นบน
ซ้ายหรือขึ้นบน ผมแนะนำเป็นขึ้นบนดีกว่านะ
มันมันมันจะ
ขึ้นบนอย่างเดียวแล้วฝนตกใส่ครับ
กลับไป
อืม แต่ส่วนใหญ่ฝนก็จะไหลเข้าใช่ไหมครับรังนกใช่ไหมฮะ
ยังจะใส่อีกเหรอ
อืม แต่ผมมองว่า
ย้ายทำไมถึงไม่ยกแอร์ออกมา
แต่ผมมองว่าอย่าอย่าฝืนเลยดีกว่าฮะผมมองว่าอย่างนี้เนาะ ผมมองว่า
อยากจะใส่
ผมมองว่าอย่างนี้ฮะ
กูถามสั้นๆเนี่ย
ผม
ยังยังจะใส่อีกเหรอ
ผมมองว่าอย่างนี้อ่ะถ้าสมมติว่าเคสนี้เราเสนอไปสองพันนะ
ยกขึ้นมาแขวนง่ายกว่า เออ
ถ้าไปเห็นหน้างานนะ ผมแนะนำพี่ ผมว่าพี่ควักเงินซื้อเหล็ก L สักสี่สักสองท่อนทำเชื่อมเป็นฐานขึ้นมาอีกสักยี่สิบเซนหน่อย ผมมองว่าก็น่าจะเหมาะแล้วนะ
แขวนกับกำแพงก็ได้นะใกล้ๆนะ
มึงเอาอิฐมวลบางมาเสริมสองก้อนก็หลุด
หรืออิฐอิฐตัวหนอนก็ได้ ฝั่งละสี่ก้อนเนี่ยก็คือจบแล้วนะ อ่านะครับ
ไม่ต้องใส่
เผลอๆไปใส่กิวเข้าครับ
แพงใส่
บอร์ดพี่ว่าบอร์ดตั้งหรือบอร์ดนอนตัวนี้
อ่า
เออไม่รู้ไอ้บทตั้งบทนอน
รู้ไหม
ต้องเปิดดูอ่ะ
บอร์ดบอร์ดนอนบอร์ดเป็นแนวนี้ หรืออย่างนี้
อ่าบทนอน
แน่นอน
ตัวนี้ตัวนี้นอนตั้ง
อยู่ฝั่งนี้หรืออยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อ่า บางทีเผลอๆเปิด เฮ้ยพี่พอดีผมติดตั้งแอร์ใหม่แอร์ใช้งานไม่ได้เลยครับพี่ไม่รู้เป็นอะไร ใช่ไหมครับเปิดฝาคอยล์ร้อนออกไล่ปิดหายแล้ว นะฮะ บางทีมันตัวกันไม่ได้ฮะเรื่องอย่างนี้เนาะ ลายปิ้นหายขนาดนั้นจะมาบอกว่าติดใหม่แล้วมีปัญหาไม่ได้นะพี่นะเออ
ตั๋วไปเอาอะไรอาจารย์
อ่ะ เดี๋ยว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 มีเคสเดี๋ยวมีเคสให้เคสใส่กิวอ่ามีให้ดูอยู่นะครับอันนี้ก็เหมือนทั่วไปเนาะเราก็อาจจะเจอส่วนใหญ่จะเป็นช่วงหน้าร้อนช่วง high season นะครับ ช่วงหน้าหนาวอาจจะไม่มีปัญหาอะไร อันนี้คือ สุดยอดครับแอร์มหาโหด ทั้งฝุ่นทั้งไวนิล
อืม
นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ที เอส เอฟ ครับ
ทำไมมันตันขนาดนั้น
ตัวนี้เป็นน้ำยา สี่หนึ่งศูนย์ Air Fix Speed เหมือนที่ผมบอก Air Fix Speed สนใจอย่างเดียว อุณหภูมิได้ก็ตัด นะครับแต่ระหว่างทางกินไฟไปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับผลเสียต่อมาคือหนึ่งคอมช็อตลงกาวสองล็อกโรเตอร์สิ่งที่จะเกิดขึ้นมาได้นะครับ อ่าอย่างนี้ครับก็คือเราอาจจะมีการกรณีติดตั้งอุปกรณ์เสริมเนาะนี่ครับ
อืม
ถ้าอย่างนี้ยิงไม่โดนบอร์ดก็ดีไป นะครับ นี่ฮะ
โอ้โหเต็มเต็มเลย
โอ้โหถึงพอดี สวยงามเหลือเกิน
เป็นไงครับ ต่อ ต่อให้ใส่ต่อให้ใส่กิวปรับทางลมฮะ เย็นไหม
<laughs>
ไม่เกิด
อ่ะเนี่ยต่อให้ไม่โดนลายปิ้นก็ตามคิดว่าจะเย็นไหมเครื่องนี้
ก็น็อตสั้นจะถึงไหมวะช่างหนู น็อตสั้นถึงไหม
เป็นไงครับผมว่ายก
ใช้น็อตยาวน็อตยาว
ยกขึ้นมาอีกนิดนึงได้ไหมแอร์
ใช้น็อตยาวไหม
ยกขึ้นมาอีกนิดนึงได้ไหม
มันฟุกจริงๆเลยเนี่ยฮะ
อ่า
ยก แต่ครับ
อันนี้กำแพงเนาะ
อ๋อด้านมุมบนมุมขวาถ้าเข้าหันนั่นมุมบน
ผมยังงงเขาเข้าไปติดได้ยังไงนะครับ
เออ
ขันแฟร์ยังไง
เออว่ะ เฮ้ยนี่มันพอดีเลยว่ะ
นะฮะ เคสลักษณะนี้คืออย่างนี้ครับ ตรงนี้เลย
ยิงเข้าไปก่อนเปล่า
เนี่ยมันก็จะมีโค้งตรงนี้เนาะ
มุมบนนะ
เขายิงด้านบนตรงนี้
เออ
นะครับ
คาดไปถึงไงกัดสั้น
ครับทีนี้สกรูมันยาวไปนิดนึง
ยาวไหมกูสั้นไม่ถึง
เนี่ยฮะลายปิ้นตรงนี้เปิด
เรามีขายอะไรคน
จับแม่นมากนะครับ
คนที่วันหรือเปล่า
คือถ้าลูกค้าให้เปลี่ยนบอร์ดก็ดีไปครับ สี่พัน นะครับค่าติดแอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ อ่าอันนี้อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับส่วนใหญ่บอร์ดเราจะเป็นแนวนอน
สี่พันห้านะ
นะครับเวลาติดกิว
เหรอ อุ้ยที่แพง
ใจเย็นนิดนึงอาจจะเปิดฝาครอบดูก่อนเนาะว่า
แอร์บานเลยนะยังไม่เปลี่ยนเลย
ลายพิ้นมันบอร์ดมันถึงตรงไหนหรือสกรูก็
หมื่นสอง
หมื่นสอง
อาจจะให้มันพอดีพอดีก็พอ
สี่พันห้าบอดไฟร้าน
อย่าเอายาวมาก
โอ้แพงกว่า
นะครับไม่งั้นอาจจะส่งผล ในส่วนของลายพิ้นบอร์ด
เอาไม่จะขายให้อยู่ในรถ
นะ
เอาเป็นแป๊ะเลย
control ฮะ Inverter ฮะ
carrier เนี่ย โดนโดนอย่างเงี้ย
Signal L N
เช้าขายแอร์ใหม่ได้ใช่ไหม
control
ระบายของเก่า
แล้วเก้าออก
สายสีเขียวนะฮะสายสีเขียว
จ้า
กลาง
control วิ่งเข้ากาวครับ
ไม่เข้า
เคสนี้ขึ้น อี ห้า บ่งบอกว่าบอร์ดมีปัญหา อันนี้ก็ติดใหม่เหมือนกันนะครับ
เอา control ไปใส่กาวเหรอ
ผมชื่นชมนะเขาแบ่งสายดีมากสีดีมากเลยฮะ
มองไม่เห็นอ่ะเรื่องเรื่องอ่ะ
กันหลง การหลงดีมากนะ นะครับ อ่า
แต่เออมันไม่คุยกันอะคนข้างนอกคนข้างใน
มีบางเคสครับมีบางเคส นึกว่านี่เป็น control
คนข้างนอกคนข้างในไม่คุยกัน
ก็ก็วิ่งเข้าอย่างนี้แหละก็ถูกแล้วนะ แอล เอ็น แล้วก็กาวตรงนี้เนาะมันก็ terminal ใหญ่เหมือนกัน ขึ้นอี
อ๋อเอา control ไปใส่
ห้า
มันต่อกลางทาง
กลาง
พี่ติดใหม่แป๊บเปิดไม่ติดคอยร้อนมีปัญหาผมไปเคลมที่ร้านได้ไหมพี่ไหนใจใจเย็นพี่ใจเย็น
มันต่อกลางทาง ข้อสาม
ใช่ไหม
สาย
ถ่ายรูปมาดูเนี่ยฮะ ปรากฏว่าไม่ได้เดินสายนี้ นะครับซึ่งมันเป็นสาย signal นะครับอ่าเผื่อเจอเนาะเผื่อเจอแต่อันนี้วิ่งลงโครงเลยนะครับบอร์ดช็อตอุตลุดเลยฮะ ปกติเซ็นเซอร์เราครับ เซ็นเซอร์ที่อยู่คอยร้อนนะเซ็นเซอร์หัวหลักคอมเซ็นเซอร์ท่อ suction พวกเนี้ยถ้าเกิดมันมีหนูกงหนูกัดอะไรอย่างเงี้ยครับแตะโครงแตะท่อฮะ ไฟมันจะช็อตเข้าบอร์ด
อืม
บอร์ดมันอาจจะเสียได้นะครับคือลักษณะประมาณนี้ต้องแชร์ไว้นิดนึงเผื่อบางทีเรา บางทีเราเปิดตัวเครื่องไปอย่างนี้เนาะมันก็จะมีผ้าห่มคอมหุ้มไว้เซ็นเซอร์มันก็อยู่ในผ้าห่มอีกทีหนึ่งใช่ไหมบางทีเราก็เช็คตามที่ช่างศูนย์แนะนำแล้วไฟ control หกสิบหนึ่งร้อยมาแล้วเฮ้ยปกติพี่ ไฟบอร์ดไม่จ่ายเอาบอร์ดมาเปลี่ยนใหม่ครับใส่บอร์ดก็บอร์ดพังเหมือนเดิม หรือดูอีกทีครับสายเซ็นเซอร์ขาด อย่างนี้ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนแผง พี ซี บี นะครับเน้นย้ำอีกทีเช็คเซ็นเซอร์ดูด้วยมีขาดมีแตะโครงไหม นะครับเพราะว่ามีผลนะครับ นี่ครับอันนี้คือกรณี ที จี เอฟ ที จี วี เนาะที่มี Terminal เอ บี
ไม่มองไม่รู้เรื่องมันไม่มีสีอย่างเราเนี่ย
นะครับเอาไฟสองร้อยยี่สิบเข้า นะครับเคสหนักๆก็ดังต๊บนะฮะตรงนี้ฮะ อันนี้คือบอร์ดใหม่ฮะอันนี้คือบอร์ดเก่า นี่ฮะ คือถ้ามาอย่างนี้ครับส่งมาหาผมครับโอ้ นะครับ จะบอกว่าเสียอย่างอื่นไม่ได้นะนะครับ อ่ามันมันจะมันจะมีสองกรณีหนึ่งกรณีที่ยังใช้ได้อยู่ก็มีครับยังรอดอยู่แต่มอเตอร์จะหมุนช้าๆ speed เดียว ปรับรอบปรับอะไรไม่ได้เลยแต่เคสนี้คือ สู่ขิตเลยคือไม่สามารถใช้งานได้นะครับ
ไม่รู้เรื่องหรอก
อันนี้คือกรณีอีกหนึ่งกรณี
ไม่รู้เลยอะไรดำหมด
run แล้วตัด
ดำทั้งหมด
ใช่ run แล้วตัด ไอ้ตู้เก่าไม่เท่าไหร่ฮะ พี่รู้ไหมบาร์ไหน bar neutral bar ไหน bar ground คือคือเวลาเราวัด N เทียบกาวเนี่ย มันมันไฟขึ้นไหมปกติเราวัดกัน มันขึ้นสองร้อยยี่ไหม ขึ้นไหม
N เทียบกาวมันก็ไม่ขึ้นดิ
ขึ้นไหม
ไม่ขึ้นดิ N เทียบกาวนะ
วัดลายคู่กาว
อ่าลายขึ้นกาวขึ้น
ขึ้นไหม
ขึ้นขึ้น กับเมื่อกี้บอก N น่ะ
อ่าลายลายคู่กาวขึ้นไหม
<laughs> ลายขึ้น
ขึ้นเนาะ
ขึ้น
อันนี้ก็ขึ้นเหมือนกันช่างมาถึงโอ้ยพี่สองร้อยยี่ไปบ้านปกติ
เคยจิ้มมาแล้ว
เวลาคอม run อีดขึ้นวนดก ปุ๊บร้อยห้าสิบปุ๊บคอมตัดตับ
กาวนิวตัน
เอาเอาเอานิวตันดีดเลยนะเบเกอร์
เสร็จ อ่า เสร็จปุ๊บ ยังไงต่อก็ปล่อย run อยู่งั้นนะฮะ บางเคสหนักหนาสาหัสถึงขั้นไหนฮะเปลี่ยนบอร์ด เปลี่ยนคอมไม่หาย สรุปเอา neutral นะฮะไปไปเข้า bar ground คือตอนวัดมันก็มีไฟแต่เมื่อไหร่ที่คอมเริ่มทำงานปุ๊บ เขาก็จะโวลต์โวลต์มันก็จะเริ่ม drop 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 ลงเพราะฉะนั้นอีกวิธีหนึ่งอีกหนึ่งวิธีเช็คนะครับเวลาคอมเริ่ม run นะฮะเอามิเตอร์เราอะ เสียบไว้นี่ก่อนเลย ถ้าสมมติไฟเข้าคอยล์ร้อนเราก็เสียบไปคอมเริ่ม run โวลต์ตกไหม ถ้าโวลต์ไม่ตกก็แสดงว่าหนึ่งใน power supply ตัดทิ้งไปได้เลย ให้เราไปพอยเรื่องอื่นอาจจะเป็นเรื่อง บอร์ดมีปัญหา ระบบน้ำยามีปัญหาอย่างเช่น น้ำยาเยอะเขม่าเยอะอย่างเงี้ยครับ อันนี้ได้เหมือนกัน นะ
แต่ตรงไฟก็วัดได้
ใช้ได้ไหมครับกาวแบบนี้
แต่ตรงไฟอะที่มันร้องอ่ะ
อืม เนี่ยใช้ไม่ได้นะอย่างเงี้ยคือยังไงคือมันมีผลต่อระยะยาวเนาะ คือปกติเราก็ต้องลงดินการไฟฟ้าก็แนะนำ สองจุดสี่ เมตรเนาะลักษณะอะไรประมาณนั้นคือบางทีเราก็ต้องเข้าบัตรไป อันนี้คือ กรณีที่
ดึงมาเต้นหนึ่งตัดครึ่งแบ่งครึ่งไง
ไม่รู้มองเห็นไหม
ไม่เห็นเลย
มองเห็นไหมไม่น่าจะเห็นหรอก
ไม่เห็นเลยเห็นน้ำหยดเห็นน้ำหยดน้ำหยดอ่ะ
น้ำหยดครับ น้ำหยดฮะ เจิงนองเลยฮะ
หยดกี่ตัวล่ะ
คิดว่าเป็นที่อะไรได้บ้างครับ
ปั๊ม น้ำล้นถาด
เห็นปุ๊บถ้าสังเกตดีๆเมื่อกี้ครับ ที่